อ่าสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับครูชินคนธรรมดาครับ มื้อนี้อ่าผมสิพามาเที่ยว กู่สันตรัตน์เด้อครับ อ่ากู่สันตรัตน์นี่ก็อยู่ในอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม อ่า อยู่ใกล้ๆอ่า อ่า ถ้าสิเดินทางมานะครับอ่า ก็เข้าตรงสามแยกนะครับหรือสี่แยกอำเภอนาดูนนะครับ อ่าตรงเข้ามาสักประมาณร้อย อ่าหนึ่งกิโลนี่แหละครับ ก็ อ่าทางด้านขวานะครับสิมีป้ายว่านครจำปาสีก็เลี้ยวเข้ามาเลยครับประมาณห้า สิบเมตรนะครับก็สิพ้ออ่ากู่สันตรัตน์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปศึกษาดูด้วยครับว่ากู่สันตรัตน์เพิ่นนี่ อ่ามีความเป็นมาจั่งใดนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งอันนี้บรรยากาศรอบๆด้วยครับนี่ เพิ่นตัดต้นไม้ตัดเอ่อตัดหญ้า เรียบร้อยนะครับสะอาดสะอ้านดีนะครับ ต้นไม้ก็มีต้นไม้เก่าๆอยู่หลายต้นอยู่ครับ บริเวณเพิ่นก็เฮ็ดสะอาดดีตัดต้น ตัดหญ้าเรียบร้อยดีนะครับ หินนี่เป็นหินศิลาแลงสมัยแต่เก่าเลยนะครับของดั้งเดิม นี่เพิ่นมาอยู่ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับ อืมก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมอยู่ นะครับ อ่าด้านหน้านะครับในทางเข้าเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งด้านหน้าทางเข้าเป็นจั่งใด อ่าสภาพก็ยังเหลืออยู่นะครับ อ่า ก็สอ่าทางเข้าก็สิคล้ายๆกับ อ่า ย่างมาเลยครับ <laughs> บ่เป็น บ่เป็นหยังครับ ทางเข้าก็คือจั่งโบราณสถานที่เราเคยไปนะครับสิเป็นศิลปะแบบขอมครับที่ไปเขาพนมรุ้ง ไปหยังก็สิคือกันนะครับ อืม <laughs> เพิ่นก็สิมีนักเพิ่นท่องเที่ยวมาชมนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาเบิ่งข้างในเด้อครับว่าเป็นอิหยัง ตรงนี้ก็สิเป็นคล้ายๆวิหารของเพิ่นอยู่เด้อครับ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่ง เป็นอิหยัง ใน ก็สิมีรูปพระ รูป วิหาร นี่เพิ่นคือสิ อ่าเอา ของโบราณสถานนี่มา อ่าวางไว้นะครับ แต่ก่อนอาจสิเป็นแท่นอยู่ครับ นี่ ตรงนี้สิเป็นแท่นอยู่แล้วก็ มีมีหินก้อนบักใหญ่อยู่นี่นะครับ นี่ นี่หินตรงนี้ ข้างในสิเป็นลักษณะอ่าก้อนหินมีโบกน้ำตอนผมมาเบิ่งตอนที่แรกสิมีโบกน้ำอยู่ เป็นลักษณะอ่าตรงนี้เขาเรียกว่า คล้ายๆโรงอโครยา อ่า ก็คือถ้าเป็นสมัยแต่สมัยนี้ก็ คือเป็นอ่า คิดว่าน่าสิเป็นไอ้ ที่รักษานะครับที่รักษาสมัยโบราณนะครับ อ่าเป็นโรงพยาบาลนั่นล่ะ อ่าสันนิษฐานว่าสิมีน้ำมีมียาใส่ไว้ นะครับ แต่ผมก็บ่บ่แน่ใจเด้อครับ อันนี้สันนิษฐานว่าจั่งซั้นตามที่ อันนี้ว่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ ที่ได้อ่านประวัติมา อันนี้รอบๆ อ่าสันอ่า บางคนเพิ่นก็มาขอหวยขออ่าเลขอยู่เด้อครับอืมบางคนเพิ่นก็ถูกอยู่ว่า อืมถูกลอตเตอรี่ถูกหวยอยู่ อืม อันนี้ก็บ่ได้สอนให้งมงายเด้อครับแค่ว่าเป็นความเชื่อของอ่าแต่ละบุคคลมา อันนี้ก็แยงออกไปภายนอกนะครับ ด้านนอก ทางเข้าเพิ่นก็สิปล่อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งรอบๆ อันนี้นะครับสิเป็นกำแพง เป็นชั้น ว่า นี่ก็สิเป็น อีกคล้ายๆเป็นอีกอาหารวิหารอีกหม้องหนึ่งองค์หนึ่งครับที่ตั้งคู่กันอยู่ นี่รอบๆกำแพงชั้นในเด้อครับนี่ เป็นกำแพงชั้นในเลย อืม อ่าเราลองคิดเบิ่งว่าสมัยนั้น สองพัน ปีนะครับ สองพัน กว่าปีแล้วบ่มีอุปกรณ์คือจั่งสมัยทุกนี้เนาะเออเพิ่นเอามาตัดหินตัดอิหยังจั่งซี้ได้จั่งใดมาแต่งขึ้น นะครับมาสร้างนี่แสดงว่าคนสมัยก่อนนี่เพิ่นมีความ อ่า วิริยะอุตสาหะนะครับ อ่า ขนาดเครื่องมือเครื่องไม้บ่มีเนาะ เพิ่นก็สามารถสร้าง อ่าวิหาร อ่าหรือว่ากู่ ให้ใหญ่โตแล้วเอาขึ้นไปสูงได้ขึ้นไป สูงได้นะครับ อ่าแล้วก็หินนี่ก็ตัด ละเอียดดีนะครับ แสดงว่ามีความพยายามอย่างหลายเลย เพิ่นสร้างขึ้นมานะครับ นี่สถานที่รอบภายในด้วยครับ ตรงนี้ก็สิเป็นลาน นี่ก็เป็นทางออกครับ ทางออกไป นี่ผ่านไป อ่ะนี่เด้อครับอ่าตรงนี้ก็สิเป็นลาน เข้าไปก็สิเป็นวิหาร รอบๆอายุเพิ่นก็ สองพัน กว่าปีเด้อครับเท่าที่อันนี้มา อ่าตรงนี้ ตรงนี้ก็สันนิษฐานนะครับว่าอ่าเพิ่นว่าเป็น อ่า โรงนะครับโรงรักษาอ่าคนสมัยแต่ก่อนนะครับ อ่าเป็นสถานที่รักษาเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสระน้ำนะครับ อ่าสระน้ำอาจสิเป็นสระน้ำในการประกอบเอา อ่า เอาน้ำมาผสมกับยาหรือว่าเป็นน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่าสิอยู่ด้านนอกเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง อืมบ่อน้ำสิอยู่ทางพุ่นนะครับ พู้น แนมเบิ่ง เป็นบ่อน้ำอยู่ เดี๋ยวผมสิพาออกไปเบิ่ง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปกราบ อ่าเพิ่นก่อนเด้อมาแล้วบ่ได้เข้ามากราบบอกเพิ่นแต่ข้างนอกครับ เดี๋ยวเราก็ อ่า สำรวจภายในแล้วแล้วเราก็ไปออกไปเบิ่งข้างนอกเด้อครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่กับ วิหารตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นรอบๆมีนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวอยู่เพิ่นก็สิมาเรื่อยนะครับ มาคันสองคัน อันนี้รอบภายนอก อันนี้ภายนอก วิหารหรือกูสันตรัตน์นะครับ อืม ก็สิพามาเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เด้อครับ ที่เพิ่นสร้างพร้อมกันเลยตรงนี้ อืม บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำใหญ่เพิ่นเอาดิน เอาหินศิลาแลงนะครับ มาเฮ็ดขอบบ่อ อืม ก็สิมีปลาอยู่แต่ปลานี่น่าสิเป็นปลาเพิ่งเอามาปล่อยครับ อืม ศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่ง พิพิธภัณฑ์เลยครับ พิพิธภัณฑ์กู่สันตรัตน์ อ่าเพิ่นมี เก็บเรื่องราว ของตรงนี้แหละครับ ของ กู่สันตรัตน์นี่แหละ แล้วก็มีอ่า ของใช้ อาจสิมีประวัติ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ